สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญหน้าวัวสวยๆสักเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญของพ่อท่านดำวัดตุยงนะครับ สร้างย้อนยุคนะฮะไม่ทันท่านแล้วนะครับ แต่ว่าสร้างได้สวยงามมากนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาถ่ายเก็บไว้ ให้เพื่อนชมสักนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะลักษณะเป็นเหรียญหน้าวัวนะฮะด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยนะเป็นที่ระลึกนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ลึลือนะฮะยันก็ประมาณนี้นะครับ ออกแบบ ย้อนยุคได้สวยงามนะครับ เนี่ยนะแล้วก็มีสมณศักดิ์ของท่านนะฮะพระราช เนี่ยนะ พุทธิรังสีนะครับหลวงพ่อดำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันของท่านนะครับ เนี่ยนะฮะ วัดมุจลินนะฮะทวาปีนะฮะ วิหารนะครับวัดตุยงนะครับ อำเภอหนองจิกนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นวัดเป็นเหรียญของจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญเก่าเก็บนะฮะเดิมๆผิวไม่ได้ผ่านการใช้นะครับก็จะออกลุ้งๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็ประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ สร้างปีสี่สิบปีนี้ปีหกห้านะครับ ก็สภาพเนี้ยนะยังลุ้งๆอยู่นะครับ ผมเคยเห็น รูปแบบนี้เนี่ยหลายหลายปีมากนะครับบางปีก็ยังทันท่านนะครับแต่เหรียญนี้ไม่ทันแล้วนะครับ นะครับ แต่ก็ยัง สวยงามแล้วก็น่าใช้อยู่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กๆก็มีนะครับรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับสวยมากๆนะครับ ประวัติของท่านเนี่ยหาอ่านได้เยอะนะครับมี มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ โอเคครับวันนี้แดดดีๆก็มาดูเหรียญลุงๆกันนะครับ สักสามนาทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ไม่ต้องยาวนะครับเพราะว่า รายละเอียดก็ชัดเจนทุกอย่างนะครับโอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ